ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley อ๋อ ทีมแปลเวอร์ชัน15. ปัจจุบัน L B1 อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณคนที่ช่วยแปลให้ด้วยนะครับ มาแล้ว
สวัสดี เธอใช่หรือเปล่าจ๊ะ
เฮ้ยเธอใช่หรือเปล่าจ๊ะ สวัสดีครับคุณโรบิน สวัสดีครับ หยิบของแล้วไปกันเถอะเอ้ยโรบิน
ฟาร์มอยู่ทางขวานี่เอง เดินตามฉันมาแล้วกันนะ
ชอบอ่ะชอบมีซับชอบมีภาคอ่ะ อันนี้บ้านผมเหรอครับ
เสียงพากย์น่ารัก
เสียงพากย์น่ารักใช่ไหม
และที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือ
เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้านนี่เอง
ใช่ครับ ผมเจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้านเองครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมชื่อฮาวิเป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น
สวัสดีครับฮาวิเป็นแพทย์ประจำท้องถิ่นเหรอครับ
สวัสดี และยินดีต้อนรับสู่ชุมชนเล็กๆของเรา
ขอขยะกินหน่อยครับ
ที่รัก
โอเคครับยายโอ้ยคุณยายวลิน
โอ้เธอไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยมีเจ้าของฟาร์มมาเพิ่ม แถวนี้คงมีหลายสิ่งเปลี่ยนไป
ฮะคนแปลกหน้า ผมชื่อวินเซนต์ครับ แม่บอกผมว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า แต่กับคุณน่าจะไม่เป็นไร
ได้รับละการละเว้น แต่กับคุณน่าจะไม่เป็นไร
สวัสดี เธอคงเป็นเจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ ฉันชื่อแคโรไลน์
5,555
แคโรไลน์สวัสดีครับ
สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นะเลียวิเสียงเลียน่ารักอ่ะ
ฤดูใบไม้ผลิมันสวยดีนะ
อ๋อ จริงด้วย ฉันได้ยินมาว่ามีใครบางคนย้ายเข้ามาอยู่ในฟาร์มเก่าๆนั่น ก็บอกว่าฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีไงต้องการอะไรเนี่ย
ทำไมอบิเกลฉุนอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมชื่อแซมนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
โอ้ สวัสดี ฉันเพนนี
อ๋อใช่คนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ฉันชื่อมารุ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบเธอเลย
ไงเด็กน้อย ฉันชื่อแพม
ฉันชื่อแพมโอ้โหป้าแพมเสียงโคตรดังเลย
ตกใจแพม
ป้าแพมมา
เฮ้ยกัสเอามาอีกแก้ว
มาคุยกับป้าแพมดิ
เฮ้ยกัส เฮ้ยกัส
สวัสดีครับ ผมชื่อกัส เป็นทั้งเชฟและก็เจ้าของสตาร์ดรอปซาลูน
เสียงดังทำไม
ฉันสามารถอ่านได้จากสีหน้าของเธอ เธอจะรู้สึกรักเมืองพิลิแกน
ป้าเสียงดังมากอ่ะ
ผมไม่รู้จักคุณ มาคุยกับผมทำไม
ผมไม่รู้จักคุณ มาคุยกับผมทำไมอ้าวไหนว่าอัธยาศัยดีกันวะ
เธอคือเด็กหนุ่มชาวไร่นี่นาใช่หรือเปล่า
สวัสดี ฉันคริน
อันนี้เบาลงแล้วเหรอ
นั่นดิ
ไว้ใจฉันได้เลย
ไว้ใจฉันได้เลย
ชายหาดเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการเที่ยวเล่น แล้วก็อาบแดดจริง
ๆเทศมนตรีเลวิสบอกกับฉันว่าเธอเพิ่งมาถึง ฉันชื่อมานีนะ
คุณได้เจอมารุลูกสาวของผมหรือยัง
เจอแล้วครับ
เธออยากพบคุณนะ
คนแปลกหน้าเหรอสวัสดี
อ๋อ เจ้าของไร่คนใหม่ที่เราต่างพากันตั้งหน้าตั้งตารอ ผู้ซึ่งมาพร้อมกับหัวข้อในการสนทนาอันร้อนแรงมากมาย
ร้อนแรงมากมาย
เอเลียส
อาห้อยว่าไงไอ้ลูกชาย
ว่าไงลูกชาย กัสเอามาอีกแก้วสิ
คุณต้องการอะไรไปให้พ้นเลย
เฮ้ยเชนเป็นไรวะ
ยายเห็นฝูงผีเสื้อสุดสวยกลุ่มหนึ่งกำลังโบยบินอยู่ท่ามกลางแสงแดดในสวนของเมืองเมื่อวานนี้ล่ะ
เมือง สวัสดีเซบี้
โอ้คุณเพิ่งจะย้ายเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่ามีที่ให้เลือกตั้งเยอะแยะทำไมเลือกที่จะมาเมืองเพลิแกนล่ะ
โอ้ผมอ่ะเป็นหมาป่าเดียวดายไงครับ
เขินเลยอ่ะ
2 3 4ไม่นะหนูทำพลาดอีกแล้ว
ไม่นะหนูทำพลาดอีกแล้ว จากที่เล่นมาทั้งหมดรู้สึกชอบการพากย์เสียงมากๆมันทำให้เราได้รู้อารมณ์ของตัวละครมากขึ้นนอกจากการอ่านทำให้เราซึมซับว่าตัวละครนี้มีความรู้สึกยังไงและเสียงต่างๆที่คนพากย์เอามาพากย์คือแม้แต่คุณยายหรือป้าแพมเป็นเสียงที่ชอบมากๆทำให้แบบว่ารู้สึกว่าเขามีความตั้งใจจริงๆในการพากย์ไม่ว่าจะการเป็นคุณยายเป็นเด็กเป็นคนแก่ตอนอ่านไม่รู้สึกว่าตัวละครวีนขนาดนี้แต่พอมาฟังเสียงพากย์รู้สึกว่าตัวละครวีนหนักมากมันทำให้แบบว่ารู้สึกสนุกมากขึ้นเล่นเกมแล้วสนุกมากขึ้นต้องขอบคุณคนที่ทำพากย์เสียงมามากตั้งใจกันมากจริงๆครับ